สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StAr Asᴛʀᴏ Tᴏʀᴀ Tarot วิง ถึงแม้ว่าเราจะใส่แว่นเราก็จะมาวิงให้กับทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่พลังงานของ นี่เริ่มต้นที่เป็นคลิปที่เป็นสี่ธาตุแล้ว และนี่ก็เริ่มที่ธาตุดิน กันย์พฤษภมังกร ดูว่าคุณมีความเกี่ยวข้องกับทั้งสามราศีนี้ไหม คุณคือคนธาตุดินสามารถดูคลิปนี้ได้ และวันนี้ใครขออนุญาตใส่แว่นนะคะ ได้แว่นมาใหม่ดีใจมากเลย เพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นมาช่วงหนึ่งระยะหนึ่งนานมาก น่าจะไม่ได้ใส่แว่นมาประมาณเกินครึ่งปี เพราะจริงๆแล้ว ถ้าไม่ได้ใส่คอนแทคคือจริงๆแล้วเป็นคนที่จะต้องใส่แว่นนะคะ เจ็บตาตาแห้งมากก็เลยต้องใส่แว่นดีกว่า พักบ้างอะไรบ้าง พักก่อน <laughs> ตอนนี้กำลังอินกับเพลงนี้มากที่แบบว่าเป็นพักก่อนแล้วก็มา cover โควิด <laughs> ตลกอะ ถ้าใครไปส่องดูในเฟซไข่มันจะมีคลิปที่เขา cover เพลงเพลงพักก่อน และเข้ากับเนื้อหาที่เป็นช่วงนี้ของโควิด คือตลกมาก ไปดูนะคะ ไปดู <laughs> นี่ยังขำไม่หายเลยเนี่ย โอเค พลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะธาตุดินในช่วงเดือนเมษา นี่เป็นพลังงานเดือนเมษาแล้วมาดูกันซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง มีไพ่ codependency มีไพ่ give your relationship a chance มีไพ่ make the effort พลังงานตรงนี้ชาวธาตุดินคะ มีการที่มีอะไรบางอย่างที่กลับมา work on อีกครั้ง ให้โอกาสอีกครั้ง พยายาม พยายามอีกครั้งหนึ่ง make the effort พยายามในความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งคือมันมีอะไรบางอย่างที่ว่าบางคนกลับมาเนี่ย เป็นกลับมาแบบที่ว่าเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่เหมือนแบบกลับมาแล้วดีขึ้นหรือตัวติดกันกว่าเดิมได้ หรือเป็นพลังงานบางอย่างที่รู้สึกว่าถึงการที่แบบอยากจะมีพลังงานของการยึดติดกัน หรือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันมากขึ้น พลังงานตรงนี้มีไพ่พลังงานที่เป็นไพ่ในกองไพ่คือเป็นไพ่ชุดนี้ Unrequited Love มันคือการที่บางคนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการ work on กันกลับมากับใครบางคนและพยายามอีกครั้ง มันคือการที่เจอสถานการณ์แบบที่มีอะไรแบบที่เป็นแบบเขาเรียกว่าคนคนนั้นหรือตัวคุณเอง มีพลังงานบางอย่างที่มันเป็นในเรื่องของการที่ว่ามีช่วงเอ่อช่วง toxic energy ช่วง toxic relationship หรือช่วงอะไรบางอย่างที่ว่ามันมีช่วงเวลาบางอย่างที่เป็น unrequited love เกิดขึ้นมา ช่วงบางอย่างที่มันเกิดช่วงเวลาของความห่างมาก่อนหน้านี้ และสุดท้ายคืออะไร มันมีเหตุผลในการที่พวกคุณจะต้อง work on กันอีกครั้ง เพราะว่าคุณเป็น this could be the one นะคะ เป็น this could be the one โอเค ทีนี้ไพ่ตรงนี้มีพลังงานนี้ ห้าไม้เท้า ระวังการทะเลาะมีปากเสียง การเห็นขัดแย้ง การที่มีคำพูดหรือการใช้อารมณ์อะไรบางอย่างตรงนี้สำหรับคู่ที่เป็นธาตุดินไม่ว่าคุณจะดิวกับธาตุไหน ถ้าคุณเป็นธาตุดินดูคลิปนี้ ก็ขอให้ระวังในเรื่องของเอ่อการใช้คำพูดหรืออารมณ์หรืออะไรก็ตามแต่ระวังแบบนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ตรงนี้มันมีพลังงานไพ่แบบไข่จะบอกเลยว่าตรงนี้คลิปนี้มีพลังงานของ The One ของ Soulmate Connection อยู่ตรงนี้ด้วยธาตุดินวู้พลังงานสวยจังเลย ตรงนี้มีไพ่ Temperance ค่ะ เนี่ย มันคืออะไรบางอย่างที่กลับมาหรือพยายาม renovate อีกครั้ง work on อีกครั้ง make the effort อีกครั้ง พลังงานตรงนี้ใครบางคนอาจจะดีลกับชาวราศีธนูก็ได้ หรือไพ่ตรงนี้หมายถึงพลังงานของการกลับมา renovate อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ หลังจากที่มีประเด็น issue อะไรมาก่อนหน้านี้ ทีนี้ไพ่ตรงนี้มันเป็น process ของการ healing ที่ชาวธาตุดินตรงนี้อาจจะมี process บางอย่างที่คุณได้ healing หรือผ่านช่วงเวลาบางอย่างมาเรียบร้อยแล้ว ในความรักความสัมพันธ์หรือบางคนกำลังผ่านบางอย่างอยู่ เพื่อไปสู่พลังงานที่ดีขึ้น ความสุขที่มากขึ้น การ balance อะไรบางอย่างที่มากขึ้นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะจะบอกว่าในอนาคตธาตุดินบางท่านอาจจะมีการเดินทางหรือ move นะคะ เพราะอะไร คุณมีไพ่ที่เป็นไพ่น้ำอ่ะถึงสอง energy ที่เท้าอยู่ในน้ำกับนั่งเรือข้ามน้ำชีพจรลงเท้า การเดินทางเพราะความรัก การเดินทางเพราะเรื่องคู่ การเดินทางเพราะเรื่องพลังงานของชีวิตที่อาจจะแบบต่างถิ่นต่างแดน หรือมีใครเขาเรียกว่ามีใครมาหาก็ได้ หรือเราอาจจะเป็นคนที่ไปหาหรือมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการแบบที่ว่า มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโยกย้ายได้ ในอะไรบางที่เป็นที่อยู่อะไรแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับบางท่าน ทีนี้ตรงนี้ค่ะเป็นพลังของการที่ใครบางคนตรงนี้นะคะ คุณเป็นคนธาตุดิน และคุณเป็นพลังงานของกลุ่มที่เป็นกรพฤษภมังกรเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะไพ่ราศีพฤษภ นี่คือไพ่ของคุณที่เป็นพฤษภนะคะ แล้วก็ไพ่แบบนี้มาหมายถึงว่าธาตุดินตรงนี้คุณอาจจะดิวกับพฤษภก็ได้ อย่างไข่เองค่ะเป็นคนมังกร แล้วก็ดิวกับคนธาตุดินด้วยกันราศีนี้นะคะ ไพ่แบบนี้หมายถึงชาวต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะเป็นคนพฤษภได้ เป็นต่างชาติต่างภาษาได้ แล้วก็เป็นความรักที่เขาเรียกว่าเป็น commitment ที่มันมี commitment ที่มากขึ้น ถ้ากลับมามันก็ต้องเป็นพลังงานบางอย่างที่ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะอะไร คุณได้ไพ่ที่ดีมาก my god ไพ่อัศวินถือเหรียญมาอยู่กับ Hierophant commitment หรืออะไรแบบที่เป็นรู้สึกอะไรแบบที่ว่ามันมั่นคงขึ้น commitment ที่มากขึ้น อะไรต่างๆที่มากมายขึ้น อะไรบางอย่างที่คาดหวังได้ จับต้องได้ และที่สำคัญไม่ได้มาแค่อัศวิน Knight แต่มา King เหรียญไข่จำได้ว่ามันมีพลังงานไพ่คล้ายๆแบบนี้ ขึ้นในคลิปของราศีธาตุดินมาก่อน มันมีไข่จำได้สองใบนี้เลย ไข่ไม่แน่ใจว่าเป็นราศีกันหรือราศีอะไรที่เป็นธาตุดินจำไม่ได้นะคะ มังกรหรือกันหรือพฤษภหรืออะไรไม่รู้ แต่น่าจะเป็นกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ ต้องไปดูนะ คือมันมีพลังงานตรงนี้ที่เป็นคลิปธาตุดินไข่จำได้เลยว่าราศีหนึ่งในธาตุดิน หรือหรือราศีอะไรบ้างไม่รู้ คือมีมีพลังงานนี้ค่ะ อัศวินเหรียญ คิงเหรียญ นี่คือไพ่อัศวินที่เชื่อใจได้มากที่สุด ไพ่อัศวินที่มั่นคงได้มากที่สุด ว้าว it's amazing และที่สำคัญคืออะไร บอกแล้วว่ามีพลังงานของ The One Soulmate True Love Twin Flame อะไรก็ตามแต่แล้วแต่ที่ whatever แล้วแต่ที่คุณจะเรียก นะคะ มีไพ่สองถ้วย นี่คือไพ่ของความรักบอกเลยว่าตรงนี้ธาตุดิน คุณหนีความรักไม่พ้น คุณหนีความพยายามในความรักตรงนี้ไม่พ้น คุณหนีใครบางคนที่พยายามในบางอย่างที่จะพยายาม work on ตรงนี้ในความรักกับคุณไม่พ้น สถานการณ์ตรงนี้นะคะ บางท่าน ถ้าสมมติว่าเจออะไรบางที่ลังเล ขอให้ตัดสินใจด้วย sense ของตัวเอง sense ของคุณจะบอกอะไรบางอย่างให้ชัดเจนในเรื่องของความรักที่สุด หรือบางคนอาจจะเจอพลังของการที่ว่าเจอสองคน เจอใหม่เข้ามา เจอเก่าเข้ามา หรือเจอใหม่ ๆ เข้ามาทั้งคู่ หรือเจออะไรเก่าๆใหม่ๆสลับกันที่มีมากกว่าหนึ่งคนสองคนแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะอะไร มันมีไพ่ที่เป็นพลังงาน Knight ที่เป็นเหรียญแล้วก็ King ที่เป็นเหรียญ มีพลังงานตรงนี้ได้สำหรับบางท่านตรงนี้ที่มีการกลับมา บางคนอาจจะรู้สึกถึงความลังเลอะไรแบบนี้ก็ขอให้ใช้ sense ของตัวเองให้ดี นะคะ ทีนี้ มันมีพลังงานที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าพลังงานบางอย่างที่เป็น Tower กับห้าดาบ พลังงานตรงนี้สำหรับกรณีของคนที่มีประเด็นในความสัมพันธ์ ถ้าความสัมพันธ์มีประเด็น มันคือการที่จะเกิดอะไรบางอย่างปุบปับได้ เช่น ห่างหายปุบปับ หรือเป็นการบางอย่างที่ว่าหลังจากที่การห่างมาแล้ว แล้วมีการ renovate กลับมาแบบปุบปับอะไรบางอย่างรวดเร็วอยู่ตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ตรงนี้มีไพ่พลังงานที่เป็น Chariot ด้วย ต้องบอกเลยว่าตรงนี้มีพลังของคนที่ธาตุดินเดียวกับธาตุดินธาตุดินเดียวกับธาตุไฟธาตุดินเดียวกับ คือจริงๆเดียวกับธาตุอะไรก็ได้ค่ะ แต่ที่เด่นๆเห็นๆเลยก็คือเป็นเป็นเอ่อธาตุไฟแล้วก็ธาตุดิน นะ จริงๆจะดีลกับอะไรก็ได้แหละ มันไม่ได้เน้นนะคะ ทีนี้ตรงนี้ว้าว amazing มีไพ่ Chariot เป็นพลังงานของคนที่แบบทำงาน overseas หรือคนในเครื่องแบบได้นะ หรือเป็นคนที่ดีลกับราศีกรกฎก็ได้ แล้วนี่ก็ยังมีดู คนในเครื่องแบบอีกเช่นเดียวกัน ราศีเมษ เป็นพลังงานต่างชาติทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นพลังงานต่างชาติทั้งนั้น Hierophant Chariot The Emperor ที่แฝงอยู่ในนี้ เป็นพลังงานต่างชาติทั้งนั้น และพวกไพ่ King แบบนี้ เป็นพลังงานต่างชาติได้เช่นเดียวกัน Amazing พลังงานตรงนี้นะคะที่เป็นไพ่เพิ่มเติม มีไพ่ที่เป็นสิบไม้เท้า สิบไม้เท้าคืออะไรบางอย่างที่ว่าความรักอะไรบางอย่างของบางคนที่รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่มันแบกไว้โฮไว้ ขอให้คุณพยายามเหมือนคล้ายๆว่า พยายามเหมือนคล้ายๆว่าเอ่ออย่ายึดติดกับอะไรมากเกินไป อย่าโฮกับอะไรบางอย่างมากเกินไป เพราะบางครั้งคือชาวธาตุดินเป็นอะไรที่ว่ามีความคาดหวังมากที่สุด อย่างเช่นโดยเฉพาะราศีกันย์มีความ perfectionist หรืออะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกว่ามันโฮบางอย่างไว้มากเกินไป มันคาดหวังอะไรบางอย่างไว้มากเกินไป มันเหมือนคล้ายๆว่าเราเหมือนแบบ แบกรับอะไรบางอย่างไว้มากๆเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ขอให้ขอให้พยายามเหมือนคล้ายๆว่าเคลียร์พลังงานแบบนี้ออกไปก่อน ถ้ามีในเรื่องของความรักที่แบบว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางครั้งถ้าบางคนเจอสถานการณ์ของความรักที่คุณจะต้องเลือก ขอให้คุณเลือกให้ดีและใช้เซนส์ให้ดี ทีนี้ตรงนี้มีไพ่พลังงานของคนที่คนโสดด้วย ชาวธาตุดินคนโสด ก็จะมีชีวิตที่สวยๆดีๆ แล้วก็มีใครเข้ามาที่ดีในอนาคตได้ เพราะว่ามันเป็นเด็กถือเหรียญเป็นโอกาสอะไรบางอย่าง มีทั้งเด็กถือเหรียญ มีทั้ง Knight ถือเหรียญ มีทั้ง King ถือเหรียญ ไพ่พวกเหรียญเป็นไพ่ของความรักที่มั่นคง ถึงจะ take action หรือใช้เวลาบ้าง หรืออะไรที่ต้องมาเรียกว่าการเหมือนพยายาม แล้วก็การทุ่มเทหรือทดสอบอะไรแบบนี้ คือขอให้คุณรู้ไว้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี เพราะความรักที่ take time ความรักที่ใช้เวลาและความรักที่ต้องผ่านของความอะไรบางอย่างที่ว่าเหมือนแบบจังหวะที่ take time ใช้เวลา แล้วก็พิสูจน์ในเรื่องของความรักให้มัน strong จะเป็นพลังงานที่ดีมากๆอยู่ตรงนี้ ทีนี้มีไพ่พลังงานตรงนี้ที่เป็นไพ่ที่เป็นโอ้ย ว้าว ในไพ่ซ้ำนะคะห้าไม้เท้าห้าไม้เท้าที่ขึ้นมาตรงนี้เป็นไพ่ตรงกลางใบแรกคือ ระวังการมีปากเสียงเห็นทะเลาะงอนตึงเถียงใช้อารมณ์อะไรแบบนี้ แล้วก็ในไพ่ใต้ไพ่นี้เป็น Chariot ซ้ำด้วยอ่ะพลังงานเกี่ยวกับต่างชาติพลังงานเกี่ยวกับคนในเครื่องแบบพลังงานเกี่ยวกับคนทำงานข้ามชาติข้ามประเทศ overseas เดินทางอยู่บ้าง ปรับเปลี่ยนที่อยู่ยกย้ายอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้ไข่จะเปิดไพ่แบบคือ คือด้วยความที่ว่าไพ่ของคลิปนี้ที่เริ่มต้นมาไพ่ของ Angel Answer กระเด็นออกมาเองเลยไพ่สามใบนี้เด้งออกมาเองไข่ไม่ได้หยิบนะ เด้งออกมาเองแล้วคือ เป็นอะไรที่ในเมื่อออกมาแล้วอ่ะ ก็ปล่อยให้ออกมาเลย ไข่จะไม่เก็บเข้าไป ไข่จะอ่านให้เพราะคือไพ่พลังงานตรงนี้ต้องการเด้งออกมาเพื่อให้ทุกคนได้รู้ เพราะฉะนั้นโอเคค่ะ จัดไปนะคะ ไพ่สามใบนี้คือเริ่มต้นที่ remain positive ขอให้คุณเพิ่มพลังงานของความคิดในเรื่องของความรักที่เป็นพลังงานบวก ไข่จะบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นราศีกันย์พฤษภมังกรอะไรก็ตามแต่ตรงนี้ธาตุดิน สถานการณ์ทุกอย่างในชีวิตของความรักไม่ว่าจะดีไม่ดีมีปัญหาไม่มีปัญหาปกติราบรื่น อะไรก็ตามแต่ค่ะ คิดบวกให้มากๆเข้าไว้ remain positive อยู่เสมอ เพิ่มพลังงานบวกอยู่เสมอในเรื่องของสถานการณ์ของความรักนะคะ in the near future ในอนาคตอันใกล้ พลังงานของความสุข เรื่องราวดีๆของความรัก พลังงานของ Angel พลังงานของความรักที่ดีตรงนี้ สิ่งที่ดีมันใกล้เข้ามาแล้ว อนาคต อันใกล้ในเรื่องของความรักเข้ามาแล้ว และอะไร ดูดิ ไข่รู้แล้วว่าไข่จะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไร Big Happy Change ค่ะ Big Happy Change มันคืออะไรที่แบบ เฮ้ย มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เป็น Happy Change จริง ๆ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่แบบเป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่เป็นความสุขที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆ อยู่ตรงนี้ ว้าว ไพ่พลังงานในกองไพ่มีไพ่นี้ด้วย Ask your angel Ask your angel นะคะ ขอให้คุณแบบเหมือนคล้ายๆว่ามีพลังของการที่แบบ เขาเรียกว่าสื่อกับพลังงานของพลังงานของ God นางฟ้าเทพอะไรก็ตามแต่จิตวิญญาณ spiritual อยู่ตรงนี้นะคะ คุณสามารถ connect ได้นะ ทีนี้ไพ่ตรงนี้นะ ในเมื่อออกมา สาม เมื่อกี้ใบนี้ก็ต้องออกมา สาม เลยละกัน ออกมา สาม ใบให้และเป็น meaning ที่สวยทั้งนั้นนะคะ New beginning ดูดิเห็นปะ New beginning big happy change give your relationship a chance คือมันคือ a new adventure embrace it and live your dream passionately คือการ new beginning กับใครบางคนอยู่ตรงนี้ค่ะ การ new beginning ของใครบางคนตรงนี้ที่เป็น soulmate connection และดูเขามาบอกตรงนี้เลยอะ My god energy สวยมาก A message for you. I'm thinking of you this very moment. Your love fills me with light. I love you. I love you <laughs> baby. I love you so much. <laughs> ไข่พยายามจะบอกรักทุกคน แล้วก็ไข่พยายามจะบอกรัก คนคนนั้นของไข่ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจภาษาไทยก็ตาม <laughs> นะคะ ก็พยายามจะพูดภาษาอังกฤษเผื่อเขาจะมาแบบเห็นบ้างอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเค A message for you. I'm thinking of you นะคะ พลังงานตรงนี้คือคนที่นึกถึงเรามากๆเลย คนที่นึกถึงคุณมากๆ คนที่มีความรักให้กับคุณ คนที่อยากบอกรักคุณ คนที่เป็นคนที่ใช่หรือ soulmate ตรงนี้เขามีความรักให้กับคุณค่ะ A message for you ว้าว แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ time time you are trying too hard give it time คือความรักอะค่ะ อะไรก็ตามแต่อะไรที่มันมากเกินไป พยายามมากเกินไป มันเป็นอะไรที่มันรู้สึกว่า codependency บางครั้งมันเป็นในเรื่องของการที่ว่าเราอย่าไปรัด อย่าไปยึดติด อย่าไป addict กับอะไรบางอย่างมากเกินไป ทุกอย่างมันเป็นในเรื่องของเวลา give it time คือให้เวลาในเรื่องของความรัก แล้วพลังงานของความรัก จังหวะและเวลาจะจัดสรรทุกอย่างให้ลงตัวมากๆ นี่คือพลังงาน energy บวกในความรักของของชาวธาตุดิน ความสัมพันธ์ชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรในช่วงเมษายนนะคะรับพลังงานบวกไปเพราะว่า energy นี้มีไพ่ของ Big Happy Change Message for you New Beginning เอ่อพลังงานของการ make the effort กับการ work on relationship และเป็นพลังงานบางอย่างที่ว่ามีการ renovate balance พลังงานอะไรบางอย่างที่กลับมา และเป็นพลังงานบางอย่างที่เป็นเรื่องของความรักที่เป็น soulmate connection อยู่ตรงนี้ ได้ไพ่สองถ้วย ได้ไพ่ความรัก ได้ไพ่ commitment ได้ไพ่อะไรก็ตามแต่ตรงนี้ที่เป็นแบบว่า meaning ที่ดี ไม่ได้ไม่ได้ได้กันได้ง่าย ๆ นะ อะไรก็ตามตรงนี้นะคะธาตุดินที่คุณเจอปัญหาอยู่ ขอให้คุณรู้ไว้ว่ามันจะมีการผ่านไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอค่ะ อะไรก็ตามที่เป็น Tower อะไรก็ตามที่เป็นพวกห้าดาบห้าไม้เท้า ตัดออกไปอย่าได้กังวลหกดาบมันจะไปสู่จุดที่ดีขึ้น ผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้น Big happy change in the near future ขอให้ timing เขาเรียกว่าเวลาเท่านั้นที่จะเยียวยาทุกอย่าง เวลาเท่านั้นที่จะทำให้ความรักหรือชีวิตอะไรต่างๆ ลงตัว เวลาเท่านั้นที่จะเฉลยทุกอย่างให้พลังงานของแต่ละอย่างที่คุณรอคอยชัดเจนมากขึ้น เพราะฉะนั้นรับพลังงานบวกไปแล้วรอพลังงานบวกนะคะ โอเค ส่วนใครที่ดีอยู่แล้ว มันคือความสุขที่มันจะต้องเหมือนคล้ายๆว่าพลังงาน positive ตรงนี้ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี และเป็น happy change แล้วก็เป็นการ new beginning ที่เป็น happy change ที่เป็นความรักที่ความรักตรงนี้คือคุณและเขาเป็นพลังงานที่ฉันรักคุณ เธอรักฉัน เรารักกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นโควิด ถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์ของการกักตัว แต่อย่างที่บอกเราไม่สามารถที่จะกักหัวใจหรือกักใจไม่ให้รักเธอได้นะคะ เออดีใจจังเลย ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในพลังงานหน้าคลิปต่อไปราศีต่อไปมาดูกันซิว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนเมษายนสำหรับนี้ไปก่อนนะคะ รักทุกคนมากๆนะคะ รักนะคะ บ๊ายบายค่ะ